คุณยายอันนึงโทรมาหาผมบอกว่าหลานมาเกาหลีบ่ติดต่อทางบ้านหลายเดือนแล้วบ่โทรหาลูกหาเมียบ่โทรหาพ่อหาแม่บ่โทรหาผู้ใดเงินก็เซาส่งตะด่วนแล้วว่าซั่นให้ผมประกาศให้ผมก็ประกาศให้แล้วเด้เที่ยนึงแล้วเด้ก็มิดคือเก่าว่าซั่นโทรมาหาผมอีกบาดนี้โทรมาหาผมอีกรอบหลังว่าอันโอ้ยมิดคือเก่าล่ะน้าเอ้ยว่าซั่นบัดที่นี่ไปหาหมอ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 เขาว่าอันถือเขาใส่ว่าซั่นถือผู้หญิงใส่แล้วว่าซั่นเด้ว่าถือของเขาแล้วล่ะน้าเอ้ยว่าซั่นผมก็เลยว่าเออก็ถือของเขาหั่นล่ะซั่นดอกอือจักสิว่าจังไดเว้ยถือของเขาแล้วเขาใส่ถือมนต์ดำเขาว่าซั่นเพิ่นว่าหั่นน่ะมันก็สิดำอยู่นั่นแหล้วนะมันมาเกาหลีมันบ่แม่นเด็กน้อยจักคนละมันก็สิดำเนี่ยอยู่หั่นแหล้วอืมถือมนต์ดำเขาถือเขาใส่แล้วผู้หญิงใส่เงินเขาก็เอาเบิดบ่คือดอกว่าซั่นเด้เพิ่นว่าโอ้ยผมก็จักสิว่าจังไดพี่น้องเอ้ยเว้าแล้วก็ได้เออคือเขาใส่เขาเว้าเอาเบิดเขาว่าจังไดก็ไปนำเขาเบิดไปนำเขาคักแล้วว่าซั่นผู้อันยายเพิ่นโทรหาผมหั่นน่ะมนต์ดำถือมนต์ดำว่าซั่นโอ้ยบ่ว่าแต่มนต์ดำแล้วคุณแม่เอ้ยคิดว่าอยู่ดอกอืมคันมันมาปานนี้แล้วซั่นดอกบ่ว่าตั้งแต่มนต์ดำแล้วมันฮอดหลุมดำพู้นแล้วซั่นดอกเออคันได้มาฮอดปานนี้แล้วผมว่ามันบ่แม่นธรรมดาแล้วผมก็เลยว่าจั่งซี้เออมันสิมามนต์ดำมันสิมาอีหยังมันสิมาใส่มาเสน่ห์เสนออีหยังคนมันมักมากในกามมันไปติดหลุมดำเขานั่นแหล้วมันสิมามนต์ดำมนต์เดิมอีหยังอยู่หั่นเป็นบ้าเป็นบอไปติดเขาแล้วมันก็แล้วเท่านั้นตัวอีหยังก็อยู่นำเขาเบิดอ่ะเออมนต์ดำอีหยังหลุมดำอยู่นำเขาคักๆก็ลองเบิ่งที่ละเจ้าอ่ะคันไปติดเขาแล้วน่ะผู้มีลูกมีเมียก็ลืมลูกลืมเมียผู้บ่มีลูกบ่มีเมียก็ลืมพ่อลืมแม่มันตัวเงินก็ให้เขาเบิดตัวมันสิเป็นอีหยังคันไปติดหลุมดำเขาแล้วหลุมดำอยู่นำเขาก็ลองบ่ให้เงินเขาบางทีแล้วเขาสิบ่ให้เจ้าลงหลุมดำเขาอ่ะมันสิเป็นธรรมดาติก็ลองเขาไปยุ่งเกี่ยวกับมันเบิ่งดูของหมู่นี่เออมันสิมาใส่มาเซยอีหยังอยู่หั่นลองเข้าไปยุ่งกับมันเบิ่งที่ของหมู่นี่เขาเฮียนใดก็ดับเฮียนนั่นล่ะบอกโลดหลายคนมาเกาหลีนี่บ่แม่นมันเรื่องมันบ่แม่นเรื่องใหม่เลยบอกผมบอกไว้ก่อนเด้อผมก็บ่จักเว้าดอกเรื่องแบบนี้ก็ดีเพิ่นน่ะโทรมาหาผมผมก็เลยจำเป็นต้องมาเว้ามาแชร์ให้หมู่เจ้าฟังว่ามันเรื่องราวแบบนี้มันมีจริงคนไทยในเกาหลี คันเข้ามาในเกาหลีแล้ว ติดแม่ยาแม่ยิ่งติดผู้สอนหลอนไส้หาลังคน ก็ ทิมลูกทิมเมียอยู่บ้านอีหลี ทิมลูกทิมผัวอยู่บ้านอีหลี ผู้ละคนนี่ พ่อแม่ส่งมากะ ผมบ่มีลูกบ่มีเมียกะ คันมันติดแม่ยาแม่ยิ่งแล้วคันนั่นเขาแล้วก็เรียบร้อยคือกัน ลืมพ่อลืมแม่ไปเลย บ่ลืมดอกแต่ว่า เขาบ่หยังก็เสียเขาเบิด ผู้มีลูกมีเมียคือกัน เออคันผู้หญิงเว้าหยังแล้วก็เลี้ยวไปเลยล่ะบ่กล้าเถียงบ่กล้าหยังเขาเพราะว่าหลุมดำอยู่นำเขา บ่มองมันเลี้ยวสุดโลดทั่ว แต่ผู้ใดสิคิดจังได๋นั่นดอก เออ ผมบอกหมู่เจ้าซ้ำนี่ล่ะ มันบ่มีดอกม้วนดำม้วนเดิมอิหยังมันหลุมดำเขานั่นล่ะมันไปติดหลุมดำเขา รู้จักบ่ ไผกับไผล่ะครับบอกไว้เลยคันติดแนวหมู่นี้หั่นเรียบร้อย ทุกประเทศบ่แม่นแต่เกาหลี อือฮ้อน ว่าสิบ่ก็เลยได้เว้าคือเก่านั่นล่ะ แต่ยังมีคนมาเว้าสู่ฟังอยู่ ผู้ลางคนฮอดโทร มาหาผมให้แจ้งตำรวจจับเมียเจ้าของ แจ้งตำรวจให้จับผัวเจ้าของโอ้ยสิมาจับจังได๋ผมบ่แม่นบ่แม่นปัญหาของผมอะ มามามาเรื่องแม่นราวของผมผมสิมาแจ้งตำรวจจับผู้ใดอยู่หั่น เออ มันปัญหาของหมู่เจ้า มันเป็นกรรมของหมู่เจ้าหมู่เจ้าก็แก้ไขกันเอาตัวแม่นบ่ซั่น อืมผมบ่ยุ่งบ่เกี่ยวหยังนำแล้ว ของมื้อนี้นั่นผมสิบอกให้โลด คันคนเฮามันมันบ่ฮู้จักพ่อมันบ่ฮู้จักว่า เจ้าของมาหาเงินเพื่อไผเจ้าของมาหาเงิน มาหานี่ก่อนสิมานี่มันมาได้จังใด ผู้ใดเป็นคนส่งมา พ่อแม่ส่งมาลูกเมียเป็นคนส่งลูกเมียเป็นคน อยู่เบื้องหลังเจ้าของส่งเจ้าของมา เออบัดมาแล้วบัดมาเห็นผู้อื่นบัดที่นี่ เออก็ลืมผู้ทางบ้านมันมันบ่แม่นหน่อยๆได้เรื่องราวแบบนี้มันก็มีจริงอยู่บ่มันว่าสิ มันบ่แม่นว่าสิมันเป็นเรื่องที่มันใหม่เด้มันเป็นเรื่องเก่าเก่าอีหลีพี่น้อง อ่า มันบ่มีดอกมนต์ดำมนต์เดิมมีหยังนั่นน่ะมันมาติดของเขาหั่นล่ะ เสน่ห์เสนอน่ะมันเบิดสมัยแล้ว ซุมื้อนี่มันคือมันเห็นกันมันจักไผต่อไผเนี่ยไปเฮ็ดงานเมืองนอกนะทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายปนกันมุนอุ้ยปุ้ย จักไผเป็นไผ มันมาเห็นกันบางที่มันเห็นกันซุมื้อเฮ็ดงานนำกันซุมื้อมันก็มีส่วนอยู่เด้อ อันที่เกี่ยวกับพวกว่าอัน ความใกล้ชิดนั่นน่ะเป็นแต่เปลี่ยนอีหลีเด้อพี่น้องอันนี้บ่ได้เว้าให้ไผย้านเด้อเว้าสู่ฟังซื่อๆดอก เออเว้าสู่ฟังเด้ออันนี้บ่ได้เว้าให้ไผย้านเด้อ คันผู้ว่านักแน่นอีหลีนี่เรียบร้อยแล้วเจ้ามาเจอหลุมดำเขาอ่ะมันสิมาม่นดำม่นดากอีหยังอยู่หั่น เออคนบ่มีเมียงพ่อคนบ่ฮู้นั่นมากๆก็เรียบร้อยเท่านั้นแล้วติดของยองรวดแล้วคันได้ไปติดหลุมดำเขาอ่ะ อืมถือของมันโอ้ยถือของเขาว่าซั่นของเขาใส่ว่าซั่นเขาใส่ของว่าซั่น เออมันก็ถือของหั่นล่ะซั่นดอกของก็ของนำเขาหั่นล่ะซั่นดอก ผมก็ซอยหยังบ่ได้แล้วเด้อว่าคิดในใจอยู่ดอกผมก็ได้จักสิบอกว่าจังใด เออคันเขาติดแล้วนั่นคือบางคนน่ะมันบ่แม่นว่าจั่งซั้นเดะบางคนเขามี เขามาเขามีเมียเขามามีเมียอยู่พี่แต่เขาก็ส่งเงินส่งคำหาพ่อหาแม่เขาบางคนเขาก็ส่งเงินส่งคำให้ลูกให้เมียเขาก็มีอยู่เดะพี่น้องบ่แม่นว่าเขาสิถิ่มสิปาไปเลยดิ อืมก็บ่แม่นว่าสิมาใจจืดใจดำคักปานนั้นบางคนใจดำเขาอีหลีคือแบบถิ่มเลย พอได้ผู้ใหม่แล้วพอเขาบ่ให้ส่งเงินส่งคำถิ่มเขาไปเลยก็มี ผมเคยประกาศหา ผัวให้อันเอื้อยอันนึง พอตั้งแต่ผมประกาศว่าท่านด่วนหูข่าวว่าผัวมีเมียน้อย เราจนได้เข้าโรงพยาบาลเอื้อยอันนั้นน่ะ จนผมบ่อยากประกาศให้ผู้ใดแล้วเรื่องราวแบบนี้นั่นน่ะ โอ้ยผมจนเล่าเข้าโรงพยาบาลเกือบบ่ยั่งตัวผ่าตัดหัวใจเนาะเอื้อยนั่นเราเป็นโรคหัวใจของเราอยู่ก่อนแล้วเนาะ โทรหากันซุมื้อซุมื้อจังได๋ติดต่อกันบ่ได้สิบกว่ามื้อ มาให้ผมประกาศให้โอ้ยผมก็ประกาศให้ ผมประกาศให้ว่าท่านด่วนมันรู้ว่าผัวเจ้าของมีเมียน้อยอยู่เกาหลีเนาะอยู่กันมาตั้งว่ายี่สิบปีโอ้ยตายตายตายแค่นี้ผมจนว่า ผมจนคิดในใจว่าโอ้ข้ามันแย่นี่เป็นหยังไปนี่มึงแท้ๆเด้อเป็นเป็นย้อนมึงเนี่ยประกาศนี่คิดในใจผมเว้าแบบนี้เด้ผมเว้ากับพี่กับน้องเพิ่นผมก็เว้า โอ้ถ้าแย่เราเป็นจังไดจังนึงนี่เป็นน้ำผมแท้ๆเด้อซั่นที่ผมประกาศซั่นเนาะคันผมประกาศเราบ่รู้เรื่องรู้ราวเราก็คือสิบ่เป็นปานนี้จนผมเว้านะคิดผมผมบอกเพิ่นเลยผมเขียนบอกเพิ่นเลยญาติเพิ่น เพิ่นก็ว่าอ้ายอย่าไปโทษเจ้าของ เพราะตอนนั้นเพิ่นยังเข้าโรงพยาบาลอยู่เด้ตอนนั้นเข้าโรงพยาบาลพอรู้ข่าวผัวแล้วหั่น อ้ายบ่ต้องโทษเจ้าของดอกต้องโทษผู้ผัวเขาพุ่น จังซี่นะ ผมก็เลยบ่อยากประกาศให้ผู้ใดนี่เห็นว่าผมผมเคยประกาศให้ไปแล้วบัดที่นี่ญาติเพิ่นโทรมาหาผมบอกว่า ถือของเขาว่าซั่น ไปดูหมอแล้วถือของก็ถือของอะแล้วผมก็ว่าจังซี่แล้วมนต์ดำเขาว่าซั่นไม่ยิ่งเขาใส่ว่าซั่นโอ้ย มันสิแม่นอีหยังซั่นดอกก็เรียบร้อยซั่นแล้ว อืมผู้ใดมาแล้วนี่โอ้บางคนก็ใจดำอีหลีถิ่มลูกถิ่มเมีย เคยส่งเงินให้ลูกให้เมียก็บ่ส่งเคยส่งเงินให้พ่อให้แม่ก็บ่ส่ง อืมเขาว่าจังไดก็เอานำเขาเบิด นะครับผมก็เพิ่งสิมาตั้งแต่ไป หาเมียเอาแค่นี้ล่ะพี่น้องเอ้ยฟ้าวฟ้าวฟังฟังฮอดบ่ได้สวัสดีหยังผู้ใดดอก กับผมกับ คันผมว่าผมสิบ่เว้าเรื่องนี้ผมเว้ายามใดบางทีคนก็ด่าว่ามันบ่แม่นเรื่องของเจ้าของเอามาเว้าหาสแตกหยังแบบว่า ก็จังซี่แล้วล่ะ คันบ่เว้าก็มีคนมาอยากให้ผมเว้าอยู่จังซี่แล้ว ฝากไว้แค่นี้นะครับเด้อถ้าว่าเป็นประโยชน์ก็ไปเตือนสติกันเนี่ยก็กดไลค์กดแชร์ก็ได้บ่แชร์ก็บ่เป็นหยังผมบ่ได้ซีเรียสครับขอบคุณครับสวัสดีครับ